หนุ่ม สุรวุฑ โพสต์ฟาดแรงทำเอาต่อมเผือกของบรรดาขาเมาส์โซเชียลเต้นรัวๆ จนแทบจะไม่เป็นจังหวะกันเลยทีเดียวสำหรับโพสต์ฟาดเบอร์แรงของหนุ่ม สุรวุฑ ไมกัน นักแสดงมาดเข้ม ขวัญใจแฟนละคร ทั้งนี้ก็เพราะโพสต์ดังกล่าวมีเนื้อหาใจความคล้ายเป็นการฝากถึงบุคคลปริศนา ที่เจ้าตัวเคยมีโอกาสได้ร่วมงานละครด้วย และแม้ว่าละครเรื่องดังกล่าวจะจบไปเป็นระยะเวลากว่า 1 ปีแล้ว แต่จนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังได้เงินค่าตัวไม่ครบ จนเป็นเหตุให้ต้องใช้พื้นที่อินสตาแกรมสุรวุฑระบายความรู้สึกอัดอั้นใจ เลื่อนยิ่งกว่าไส้เลื่อน ก็เงินค่าตัวกรูนี้ล่ะ ละครจบไปจะเป็นปีละ รวมเวลาถ่ายทำอีก รวมๆ 5 ปีแล้ว ยังได้ค่าตัวไม่ครบ โดยหลังจากที่โพสต์นี้ของหนุ่ม สุรวุฑถูกแชร์ออกไปได้ไม่นาน บรรยากาศในช่องคอมเมนต์ก็คึกคักไปด้วยแฟนคลับ ชาวเน็ต และสายเผือกที่เข้ามาให้กำลังใจ พร้อมปูเสื่อรอฟังคำใบ้กันอย่างคึกคัก ซึ่งทางฟากฝั่งเพื่อนพ้องซุปตาร์ก็อดไม่ได้ที่จะร่วมวงแสดงความเห็นเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็คือต๊ะบอยสเก๊าท์หรือต๊ะวินรวี กับข้อความที่ระบุว่ากูรู้เลยว่าค่ายไหนเหี้ยจริงๆ หมดยุคแล้ว เมื่อไหร่จะตายห่าไปสักทีคนพวกนี้